นางตาลุงนางตาลุงเมืองปักใต้เอานางควายมาระบายด้วยคู่กันใช้วาทศิลป์กับศิลปะรวมกันเชิดชูสร้างสรรค์วัฒนธรรมสดใส เสียงของกลองดังของจองกับเสียงต่อเสียงคนอ้อรอหน้าโรงนางใหญ่ ว่าอ้อนายนางจะช้าอยู่ทำไม ผู้คนสนใจในยุคสมัยก่อนมาว่าอ้ออ้ออ้อเอ้ยอ้อเอ้ยอ้ออ้อ มาสร้างสรรค์กันหนอ ที่หน้าจอหนังตาลุง ฉันเป็นคนกำเนิดเกิดในปากใต้ ฉันชอบมากมายเลยน้องนางตาลุง ถึงตอนนี้ฉันจะมาอยู่กรุงยังชอบนางตาลุงเป็นชีวิตจิตใจ นางตาลุงนี้มีเอกลักษณ์ต้องมีคนชักมือปากจึงพูดไป จะสาวตอกสันหรือตาหลอกกินใจ คนที่สั่งไปคือนายนางตาลุงว่าอ้ออ้ออ้อเอ้ยอ้อเอ้ยอ้ออ้อ มาสร้างสรรค์กันนอ ที่หน้าจอหนังตาลุง พอถึงเวลาไม่เงียบเหงาพี่น้องบ้านเราชาวปากใต้จูงมือกันมาทั้งยิ่งชายคำคืนเดือนง่ายมาแลนั่งลุงคำคืนเดือนง่ายมาแลนั่งตะลุง
วันนี้องค์พระราชาเนี่ย กำลังยังนั่งอยู่ในปลางยาปราสาท น่ากลัว <laughs> ตายได้ตะโกนทองกูแถวนี้ อะไรอะนั่งกับทองแดงนะนั่ง พร้อมด้วยราชินี เอาหนังสือพิมพ์เล่มหนึ่งมาผึ่งดูผึ่งดูแล้วก็ขว้างไปเลย ทำไมอ่ะอ่านไม่ออก แล้วก็เอ่ยกับพระนางว่า นี่น้องนางเหย วันนี้พี่นะในครัวเราอดเลยเห็นแล้วนะ